1 นาทีกับกปถ.
การเตรียมตัวและการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้ปลอดภัยช่วงหน้าฝน ควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะหมวกกันน็อกจำเป็นต้องเลือกหมวกแบบปิดหน้าที่มีวินชิลด์เพื่อป้องกันฝนสาดเข้าใบหน้าและดวงตาเวลาขับขี่ นอกจากนี้ควรตรวจเช็คยาง หากหน้ายางสึกมาก ควรเปลี่ยนยางเส้นใหม่ และต้องเติมลมยางให้เหมาะสม เช็คน้ำมันเบรก ผ้าเบรก และกลไกทั้งหมดว่าทำงานได้เป็นปกติ รวมทั้งเช็คระบบไฟ อุปกรณ์ให้ความสว่าง และสัญญาณไฟทุกชิ้นด้วย ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยังต้องเผื่อระยะการหยุดรถให้มากขึ้น เนื่องจากถนนลื่นทำให้รถต้องใช้ระยะหยุดรถที่ยาวมากขึ้น และใช้ความเร็วลดลง เมื่อต้องขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าฝน เนื่องจากฟิล์มน้ำบนผิวถนนทำให้ยางรถไม่สัมผัสกับผิวถนน เป็นอุปสรรคต่อการเข้าโค้ง ดังนั้นต้องใช้ความเร็วต่ำลงเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม